ปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่1เล่นที่1ค่ะเปิดไปที่หน้า81เลยอาจารย์มาช้า15นาทีเพราะว่าวันนี้สอนสมถทาและวิปัสสนากับคุณครูทายาแทแห่งธรรมรัตนห้านะคะเวลาที่นี่นะคะให้ความรู้เนี่ยจะต้องลงมือปฏิบัติทันทีเพราะว่าคําสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอนุสาสนีปฏิหาร เมื่อเราสามารถน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนะะี่ยค่ะมาใช้ได้นั่นแหละค่ะเราชื่อว่าส่งไว้ซึ่งธรรมฉะนั้นคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีลักษณะพิเศษมากๆเลยพงศ์กลัดว่าเอเหิปัสสิโกเชิญท่านทั้งหลายเข้ามาดูเถิดโอปนายิโกน้อมเข้ามาใส่ตนนะคะสวาสขิ์คาโตมัควาตาธโมธรรมของพระพู้มีภาคเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงจำแนกทรงแจกไว้อย่างดีแล้วเมื่อโอปนัญิโกแล้วเนี่ยก็จะรู้ได้เฉพาะตนเป็นปัจจดตังไม่จำกัดการเวลาและให้ผลได้ในทันทีเป็นสันทิฏิโกนในชาติปัจจุบันนะคะด้วยเหตุน,นี้เนะะี่ยค่ะที่นี่เวลาเรียนปุ๊บก,ก็ลงมือทำเมื่อสักครู่เนี่ยเราเรียนสมถะและวิปัสนาเวลาที่ที่ทดสอบสมถะก็ต้องรู้เลยว่าเนี่ย ความฟุ้งไม่มีเวลาทดสอบวิปัสสนาก็รู้เลยว่านี่คือการไขควรคำและต้องมีขั้นตอนตามมัควิธีของพระาศาสดาเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า81แล้วขอทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ารับชมรับฟังได้บุญไปด้วยกันนะคะอาจารย์ได้บุญอย่างไรก็ขอให้ท่านได้บุญเนี่ยได้กุศลอย่างนั้นให้ท่านทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรมที่อนุโมทนานะคะอาจารย์ สาธุอนุโมทนากับจิตอันเป็นกุศลของทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมแล้วก็อุตส่าห์นะคะเรียนคาสอนของพระพุทธเจ้าไปพร้อมๆกันกับพวกเราด้วยความมีศรัทธาค่ะเราอ่านพร้อมกันเลยนะคะพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่17สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายขันธวารวัคหน้าที่29 ข้อที่62ถึง63อัฏาทสูตรที่3ว่าด้วยคุณโทษและเครื่องสลัดออกแห่งขันห้าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่นณะพระวิหาร ในรูปดูกนพิสูจน์ทั้งหลายถ้าโทษแห่งรูปจะไม่มีไซส์สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในรูปแต่เพราะโทษแห่งรูปมีอยู่ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูปดูกนพิสูจน์ทั้งหลายถ้าเครื่องสลัดออกแห่งรูปจะไม่มีไซส์ สัตว์ทั้งหลายก็ะจะไม่ สูทั้งหลายถ้าเครื่องสลัดออกแห่งสัญญา down พระศาสดาได้ตรัสถึงสิ่งที่ทําให้เราเนี่ยค่ะเกิดความลุ่มหลงความลุ่มหลงก็คือความกําหนัดอย่างตอนนี้เรามีร่างกายกันทุกคนใช่ไหมคะเราก็พอมีร่างกายแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจผิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเราอาการที่คิดว่าร่างกายเป็นของเราัด้และค่ะเรากําลังหลงเรากําลังโมเมาในร่างกายของเรานะคะ เวลาที่เรามีอารมณ์สุขหรือทุกข์เราก็เข้าไปยึดว่าสุขหรือทุกข์นั้นเป็นของเราอาการอย่างนั้นชื่อว่าอาการลุ่มหลงอาการมอมเมาหรืออาการกำหนัดนะคะแล้วเวลาที่เราจําเรื่องราวต่างๆได้เราก็คิดว่าเราเป็นคนจําเราจําเรื่องนั้นเรื่องนี้อาการอย่างนั้นเป็นอาการที่ลุ่มหลงมีความกำหนัดโมเมาในสัญญาและเวลาที่เราคิด บางครั้งเราก็ภาคภูมิใจว่าเราคิดดีบางครั้งเราก็ภาคภูมิใจนะคะไม่ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนที่คิดแย่มากทําไมชอบคิดอย่างนี้อาการอย่างนี้ก็เรียกว่ามีอัตราตัวตนในความคิดการมีอัตราตัวตนในความคิดเนี่ยคะ่ะก็ชื่อว่ากําลังหลงกําลังมีความกําหนัดในสังขารเวลาที่เรารู้สิ่งต่างๆนะคะ อารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์หรืออะไรเนี่ยค่ะมันทําให้เราเพ้อเพลินและหลงว่าวิญญาณเป็นของเราฉะนั้นเนี่ยค่ะเวลาที่เราหลงอย่างเงี้ยก็ทําให้เราเนี่ยมีภพชาติเกิดแล้วเกิดอีกเอาง,ง่ายๆนะคะรูปประหารในชาติที่แล้วของเราก็สลายไปแล้วใช่ไหมคะไม่มีอีกแล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่ารูปประหารในชาติอนๆเนี่ยเป็นอะไร เพราะสิ่งใดที่มันดับไปมันก็คือไม่สามารถที่จะกลับมามีตัวตนได้อีกถูกต้องไหมคะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในชาติก่อนๆและชาติก่อนๆของเราก็ดับไปหมดแล้วแต่ทําไมถึงยังมีขันในชาตินี้กันอีกเพราะอะไรก็เพราะอํานาจของความกําหนัดความรุ่มหลงนี่แหลคะค่ะเข้าไปยึดว่าสภาพธรรมเหล่านั้นเป็นของเรา ทั้งๆท,ที่มันดับไปแล้วก็เลยทำให้เกิดเกิดตัณหาขึ้นมาในจิตทำให้มีสมุทยัยทยานอยากในอารมณ์เวลานั้นเนี่ยค่ะเวลาที่ตัณหาย,ยังอยู่ในจิตเนี่ยเวลาตายลงร่างกายสลายแล้วแต่จิตมันกายกับจิตมันไม่ใช่อย่างเดียวกันสิเพราะว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุดินน้ำไฟลมงใช่ไหมคะมันสลายก็สลายไปอ่ะแต่จิตยังมีความกระหายความอยาก ไอ้ตัวกระหายตัวอย่างตัวนี้แหละค่ะก็สร้างขันขึ้นมาใหม่ก็มีพบใหม่ขึ้นมามีวิญญาณเกิดขึ้นได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งมีรูปมีเวทนาเกิดขึ้นได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละงานนี้ผลตกบเสียงดังได้ยินกันไหมคะอาจารย์ว่าท่านทั้งหลายจะไม่ได้ยินนะเนี่ยจะบรรยายต่อหรลอจะยุติกันดีอลองลองเช็คดูนะคะว่า ได้ยินเสียงอาจารย์รู้เรื่องไหมเพราะว่าหลังคาของอาจารย์มันบ้านนอกนะคะเวลาโดนฝนปุ๊บมันก็เสียดังนะถ้าเกิดว่าหลังคาเป็นกระเบื้องเนี่ยมันจะเงียบเดี๋ยวไว้สํานักใหม่นะคะอาจารย์จะมุงหลังคาศาลาเป็นกระเบื้องเวลาบรรยายของอากาศถึงจะได้ยินตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหมคะอเอาแนบหูก,กันแล้วยังไม่ได้ยินเลย อเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์พักเบรกการบรรยายก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนอาได้ยินอยู่หรอคะต้องพูดดังๆหน่อยต้องพูดดังๆบอกว่าได้ยินครับ <c oughs> ไดยินไหมคะอย่างนี้ได้ยินยังคะหรือว่าอ๋อได้ยินอยู่นะคะ ดูซิว่าได้ยินมากน้อยแค่ไหนนะคะได้ยินได้ยินชัดอยู่นะคะอาจาร,รย์กลัวท่านทั้งหลายไม่ได้ยินนะเนี่ยนะคะอ๋อได้ยินอยู่นะคะมีการต่อเลยม <c oughs> ีการต่อเลยนะ,ะอ๋อค่ะ เ,เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวสลาหลังใหม่ของอาจารย์นะคะเดี๋ยวจะดีกว่านี้ค่ะเพราะว่าสลาหลังเนี้ยอาจารย์มีเงินอยู่หมื่นเดียวในตอนนั้นอาจารย์ก็ตั้งจิตอธิษฐานเพราะว่าคนมาปฏิบัติแล้วไม่มีสลาให้พักพออาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานอาจารย์ก็ไปนั่งสมาธิเาลาีิผานจิตของอาจารย์ั้นไม่ยากค่ะอาจารย์ก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็เพ่งสลาภาพสลาปรากฏปุ๊บอาจารย์รู้เลยว่าไม่ถึงเลย ไม่ถึงเดือนสาราจารย์เสร็จเวันค่ะสาราอาจารย์เสร็จด้วยเงินที่มีต้นทุนแค่หมื่นเดียวด้วยเห็นนี้ค่ะหลังคาอาจารย์เนี่ยซื้ออยู่ประมาณ4ี่0 0ื่นบาทแต่เป็นเมทัลชีตมันก็เลยทําให้เสียงดังนิดหน่อยนะคะใช้ชั่วคราว <c oughs> ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวบรรยายต่อนะคะเวลาที่เรามีสังขาน แล้วเราคิดว่าเราเป็นคนคิดในเวลานั้นชื่อว่าเรากําลังหลงโมเมาในความคิดอาการหลงโมเมาในความคิดอย่างนั้นเรียกว่าความกําหนัดเนไะคะฉะนั้นถ้าเราจะละก,กิเลสเนี่ยเราจะต้องสังเกตสังเกตจิตของเราในทุกคกวนเมื่อไรที่เรามีอาการเป็นเราในเวทนานะคะอะอย่างเช่นว่าอทำไมเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินเป็นทุกข์เหลือเกินเนี่ย อาการนั้นสแสดงว่าเรากําลังมีความกําหนัดในเวทนาขันนะคะเรากําลังเข้าไปยึดว่าเวทนาขันนั้นเป็นของเราแต่จริงๆแล้วมันก็คือธาตุนะคะคือธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราแล้วค่ะเสียงดังมหาศาลเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์ลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยบรรยายในวันพรุ่งนี้แล้วกัน ลงมาเดินใส่ล่มเอาล่มไปด้วยนะคะไม่รู้ว่าเรือนว่างผมจะเปียดหรือเปล่าหลวงพี่เก็บเรือนว่างเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะงั้นอาจารย์ลาทุกคนทุกท่านก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสาธุค่ะ